สวัสดีค่
สวัสดีครั
สวัสดีค่
บ
ะ
สวัสดีครับ
ะ
ชิดบ่อยเลยนะ
มันเป็นความหมายของเพลงครับ
อ๋อ โอเค
ใช่ครับเขาก็พยายามชี้เบียดไม่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อันนั้น
เป็นไรอะไรอย่างนี้
ก่อนพูดถึงคอนเสิร์ต
ครับแม่ ครับ
ขอพูดถึงคอนเสิร์ตที่หนูไปแก้บนก่อน
อ๋อได้เลยครับ
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหก็
หนูใช้ไม้นี้ก่อนหนูใช้ไม้นี้ก่อน
ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย
อ๋อนี้ก่อนนะฮะมีปัญหาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมก็เนื่องจากว่าเราทำได้ตามที่เราขอไว้
อืม
ตั้งแต่ก่อนละครมนต์รักแม่กลองจะออนเนี่ย
จ้ะ
เราก็ได้ขอพระนเรศวรว่าขอให้ได้เรตติ้งสูงสุดของช่องวัน
ขอว่าอะไร
31
โอ้โห
นะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะแซงเรื่องของแม่ไปได้
อุ้ย
อันนี้ไม่ได้แซว
อันเล่าหรือว่าขิง
เฉย
ขิงจ้ะ
แล้วพอทำได้
เขาขิงจ้ะ
นี่
ปุ๊บเนี่ยก็เลยไปจัดคอนเสิร์ตใหญ่แก้บนที่นี่แหละครับหน้าบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ดอนเจดีย์
นี่ ครับ อ่า
ซึ่งก็เป็นที่ที่เราแบบเคารพบูชามาตั้งแต่เด็กๆ
ไม่
แล้วคนเยอะมากครับ
หนู
เออ
แม่นึกว่าหนูแบบว่าเป็นงานคอนเสิร์ตเข้าใจปะคือภาพที่เห็นน่ะคือจัดเต็มแบบเวทีแสงสีเสียงแล้วก็คนดูคือแบบ
เออ
ผมลงทุนทั้งหมดเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็คือเอาหาเวทีหาดนตรีหาหางเครื่อง
ฮะ
ทุกอย่าง
โอ้โห
จริงอ่ะ
ไปครับใช่ครับเป็นฟรีคอนเสิร์ตให้คนดอนเจดีย์ได้ดูเลยครับ
ว้าว
ว้าว
แต่ว่าจากนี้เนี่ยใครจะจ้างผมไปเล่นแก้บนก็ได้
จัดเต็มมาก
หนูมีทีมแล้ว
ยินดีครับ
หนูมีทีมแล้วแก้บนยังไงให้ได้งาน
ผมมีทีมละ
เออเออ
ครับผม
สามารถ
ใช่ครับ
เรียกว่าสมมงพระเอกเรตติ้งอันดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่แน่นะ
ไม่แน่
ตอนนี้เทียนซ่อนแสงเขาก็มาแรง
โอ้โห
เออเออเออ
คุยกันไปคุยกันมาตายอินเอาไปกิน
เอาไม่เราสลับกันเป็นเรตติ้งอันดับหนึ่ง
สลับกันใช่คือช่องวันดีเสมอ
เออเออ
นี
ใครจะได้ก็คือยินดีกับเขาด้วยเสมอ
่ โอ้โหอ่ะ
พระเอกพระเอกมาก
พระเอกมากครับ
พระเอกมา